ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นโคเกวัน ซึ่งในเกมเนี้ย คือแบบเรานอนมารานนะ กว่าจะลงทะเบียนต้องรอ หลายวัน และในวันนี้เราก็มาแล้ว โหลดได้เลยนะวันนี้ คือแบบแต่แรกจะเห็นรูปไฟ เฮ้ย ดีใจมากเลย ละ คือเกมนี้มันสามารถเปลี่ยนตัว ว้าย ว้าว แบ แบหมี จุบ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  เกมนี้มันจะมีเส้นชัยเหมือนกันนะไม่ใช่เรื่อยๆนะ ว้าวว้าวว้าว ส่งพลัง ส่งพลัง นี่แหละส่งพลังของแท้ตรงตัวนี้ ส่งพลังของแท้ ของแท้ เกมนี้เล่นเพลินมาก
แม่โทรไปไม่เห็นรับสายเลย ไม่เห็นตอบไม่เห็นอะไร
เนี่ยแช่เลย งั้นเดี๋ยวเราลองตัวนี้กันนะ
ไอติมแปรงฟันแล้วเหรอลูก
ไม่ใช่ น่ารักอ่ะ มา สร้างแบบนี้ มันสามารถเปลี่ยนตัวได้ประมาณ3ตัวนะเกมนี้ ลองดู น้อย ไม่เจอ ไม่ ซื้อ คาร์เมอร์
ไปแปรงฟัน
เอ้ย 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 ช่วงนี้เราไม่ได้ออกบทหน้าเท่าไหร่เพราะ เรามีแผล ใช่เรามีแผล แล้วช่วงนี้เราก็จะมาเล่น Plants vs Zombies ใหม่นะเพราะว่าเราลบไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาทำคลิป Plants vs Zombies นะ รอก่อนเดี๋ยวได้ดูแล้ว เดี๋ยวได้ดูแล้ว ถ้าเกิดตัวนี้กลายเป็นตัวนี้ตัวนี้กลายเป็นตัวนี้ ตัวนี้พลังมันจะเต็มแต่ถ้าเผื่อ เป็นตัวนี้เป็นตัวนี้พลังมันจะ พลัง อ๋อก็แต่ว่า ตัวนี้กับตัวนี้นี่มันทรงพลังกว่า
ไม่มีมารยาท ปล่อยอยู่เฉยๆไง
เว็บหนึ่งมาแล้ว ตายไปดิดอกไม้ เวฟสองกำลังจะมานะ เฮ้ยมา อย่าเพิ่งยังไม่เสร็จเลย ยัง ไม่ มีสองตัว เย่ ไม่ You say I want to be to S ว้าวห้าใบ มูฮ่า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 
ทำโรงงาน2 ปี แล้วค่อยตัดสินใจว่า จะเป็นเจ้านายตัวเอง ก็
มูฮ่าฮ่าฮ่า
ที่เดียวแล้วก็
เราไปซุ่ม กัน ตัวนี้
จริงครับ
มูฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
เกิดจาก
ไม่
ก็
มาตุ้ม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 เดี๋ยวตุ้มจะมา ที่รถหมากฝรั่ง
เลิกได้
ฝรั่ง โอ้ยบักควาย
ยังอยู่
ต้องเป็นโอ้ เป็นตัว
หลังคาด้วยกันคนอื่นก็เป็นหลังคาอยู่ข้างบน
ใช่
ก็ ช่วย
อะไร
กันมาอยู่กันอยู่
เฮ้ยมันเป็น ใช่เหรอ เอ๊ะ ยังไม่ได้สักอันอ่ะ
ก็ เป็นไงบ้าง
ตาที่ กัน
ก็เห็นลูกเห็นภรรยา
ด่านสุดท้ายแล้วมั้ง ไม่น่าจะสุดท้ายต่อ EP 2จ้ะ